สวัสดีครับแม่เก๋คร
สัวัสดีจ้า
บ มื้อนี้หมอรวยมาตามในทางแม่เก๋อีกครั้งหนึ่งครับพอดีเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีดีหมอรวยว่าซั่นนะครับ เสียดายแม่เก๋ลงไปบ่หันเนาะหมอรวยลงสาไปหน่อยหนึง
จ้า
ที่แม่เก๋ฝันว่าไอ้เอา
<laughs> เอาใบเอาใบม่อนไปเลี้ยงไหมเลี้ยงม่อน
ใบม่อน ไปเลี้ยงไหม อยู่บ้านหลังเก่าเนาะบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่
จ้า จ้า
มันออกเพียนบ้านสองสี่แม่เก๋เอ้ย
อัดวันเสาร์จะขอไปออกวัด
ของผมอะลงซา
วัด เอออัดแตะวันเสาร์
ก็ว่าสิไปตัดต่อนี่ล่ะย่าน เอฟ ซี อันฟังบ่รู้เรื่อง
ขนาด ขนาดเพิ่นยังว่าฟังบ่รู้เรื่องอยู่
เพราะว่าเฮาหนึ่งเพิ่นคนไทยเนาะเฮาคนอีสานเนี่ยล่ะเมื่อกี้นับตื่นเต้นกับติดอ่างนิดนึงเนาะ
เออ จ้าตื่นเต้นติดอ่าง
มันก็ ก็เลยต้องบ่เข้าใจยากจักหน่อยนะบางทีเนาะครับ
จ้า
หมอรวยก็เป็นผู้ที่เกินเรื่องบ่เก่งบ่ได้นะก็เลยอาจสิยังผิดพลาดอยู่
จ้า เออ
เอาสิลองพยายามปรับปรุงแก้ไขกันเนาะเมื่อกี้เฮาเนาะ
จ้า
เอาลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ลองปรับเบิ่งมันสิได้ดีส่ำใดดีบ่ดีก็อย่าตีหลายเด้อพี่น้องนะ
<laughs>
<laughs> ว่าเราว่าเรานะครับเลขมันเข้าเก่าแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
จ้า
เมื่อกี้แต่วันเสาร์เด้อ
ไทยแต่วันเสาร์จ้ะ
หมอรวยไปส่งพาอยู่ศรีสะเกษ
จ้า
อยู่อันสุรินทร์พุ่นเลยซ่า
จ้า
ก็ว่าสิตัดต่อมาให้มันพี่น้องฟังง่ายๆจักหน่อยกัน
จ้า
เปิดมานั่งตัดแล้วมันยังฟังยากอยู่
<laughs>
<laughs> เอานะครับแต่เดี๋ยวสิเกินอีกนิดนึงนะครับเพราะพอดีในงวดก่อนวังมื้อเลขสิออกเมื่อกี้บ่ให้ฟังอยู่ฝันว่างูอะไร
จะเว้าเว้าเว้าใกล้สิเที่ยงแล้วตารวยบอกว่า
อืม
มันสวยแล้ว มัน
ลงบ่ทัน
บ่ทัน
บ่ทันเพราะว่าเฮาก็คลิปนั้นต้องหากันอย่างกี่ไร่อย่างน้อยๆชั่วโมงนึงต่อคลิป
จ้ะแล้ว
มันบ่สามารถไล่กันได้นะ
จ้ะ
ก็เลยบ่ได้ลง
แล้วว่ามื้อนั้นมันเก็บเที่ยงแบบตารวยได้บอกว่าบ่บ่ทันแล้ว
แม่นๆ
ลงบ่ได้แล้ว
อืมลงบ่ได้นะครับเนาะ
เลย เลย ปล่อยได้บอกว่าเออบ่เป็นหยังว่าน่ะ
ก็เลยปล่อย ครับครับมันงูไหลเนาะเหมือนเนาะ
จ้ะ
งูงูไหลหรืองูตัวใหญ่บ่
ส่ำแขนนี่จ้ะ
ไปกับไผกับเหมือน
มื้อนั้นไปกับหมู่
ในฝันน่ะนะ
จ้ะ
เรียกเรื่องสองเจ็ด
จ้ะ
โอ้ยเนาะเสียดายเนาะนะครับกตีขึ้นที่ว่าอะไรตีตัวไหนเนาะงูไหลเนี่ยเนาะซั่นดอกก็ดังเกิดอยู่แต่ว่าก็ว่าสิลงมันก็ลงมาทันดีนะครับเพราะว่ามัน
จ้ะ
คลิปมันไล่กันแห้งนะครับ
จ้ะ
อืมเอามื้อนี้ได้ยินข่าวว่ามีเก๋ฝันอีกแล้ว
ฝันเหาะงูไอ้ตอนไอ้ไป
งูตัวเก่าบ่
จ้ะไปเก็บเห็ดดอกกระเจียว มื้อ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 นั้นงูไล่ไปข้างออกเข้าข้างหน้าโคก มันงูไล่หมู่เลยว่าไปมื้อนี้บ่ได้หรอกพาเข้าหลังไอ้ข้างหลังมัน ก็เลยไปย่างไปได้ลึกจักหน่อยจ้ะพ้องูตัวเก่าจ้ะงูตัวเก่าแต่ว่าไอ้ตัวใหญ่ส่ำแขนเนี่ยยาวสอง
สอง
เมตรนี่จ้ะไล่เห็นแล้วก็ไล่คือเก่าจ้ะแต่ว่า แต่ว่าไอ้ตรงข้างหลัง
ทอง
ตรง
ทองงู
ท้องงูอะมันเป็นสีทอง งูทุกตัวข้างหลังไอ้หม้องหม้องคอมันสิเป็นสีขาว แต่ว่างูตัวนี้มันเป็นสีทองอะจ้ะ
อืม อืมนี่มันเป็นภูมิพญานาคบ่
แล้วแล้วก็ไอ้แล้วก็สีเขียวเสียวเขียวแบบบ่แม่นเขียวแบบ
เขียวปีมันขับบ่
เออ เขียวแบบนั้นล่ะจ้ะ
อืมหลังงูเจ็ดงูน่ะ
อา
โอ้ท้องท้องสีทองหลังสีเขียว
อา จ้ะไล่
อะไร
ไล่คือเก่าไปข้างหน้าก็ไล่ข้างหลังก็ไล่ไล่แต่ผู้เดียว ไอ้คนไอ้หมู่ก็สิหมู่ก็เอาไม้ช่วยช่วยไอ้ช่วยให้บ่ให้นะแต่ว่ามุงไล่แต่เกจ้ะ
โอ้งูนั่นไล่แต่ไม่เก๋ผู้เดียว
จ้ะแต่บ่ได้หมู่หมู่ก็สิช่วย
อืม
ไอ้ถือไม้ไล่บ่ให้มันไล่อะจ้ะ
ครับ คือว่ามันเป็นหยังผม
อ่าไล่แล้วบัดนี้บัดนี้ไล่สักพักแล้วเมื่อยเลยเลยล้มลงล้มพอล้มพอล้มแล้วมันก็ได้มา เกี่ยวขาเราฮอดขาเขาเก๋ได้เก๋ได้กรี๊ดสุดเสียงเพราะว่าเก๋ย้านในฝันเก๋ย้านจนสั่นเก๋ก็เลยกรี๊ดสุดสุดเสียงแล้วบัดนี้เก๋ก็เก๋ก็เลยตื่น
อืม อ
ตื่นอีหลีพร้อม
ื ม
ส่ำนี้ล่ะจ้ะความฝันสั้นสั้น
นะครับ
บ่ได้ฝันยาว
เอามาเลยสิสิเล่าเรื่องเล่านิดนึง
อา
เป็นภาษาไทย
อา
อาจสิตกเล่านิดๆขอโทษขออภัยนะครับเนาะ
อา
เพื่อบางคนอาจจะฟังไม่เก๋ว่าเข้าใจเนาะ
อา
คือไม่เก๋เนี่ยเคยฝันงูตอนตอนนั้นน่ะไปข้างหน้าไปข้างหน้าเนาะ
อา อา จ้ะข้างหน้า
แล้วมันก็ไล่
อา
บัดฝันเที่ยวนี่เป็นฝันว่างูสิพาไปบังเก้าเจ้าออมไปข้างหลัง
อา อาอ้อมไปข้างหลัง
งูก็เลยตัวเก่ามาไล่คือเอาบัดเนี่ย
อา
มันก็ไล่แต่ไม่เก๋ผู้เดียว
จ้ะ
ตัวงูนี่เป็นตัวทองทองงูนี่เป็นตัวสีทองเกล็ดเป็นเกล็ดสีเขียวปีไหมครับ
จ้ะ เขียว อา
ไล่ไม่เก๋
จ้ะ
ไม่เก๋เมื่อไรจะล้ม
อาล้ม
งูก็เกี่ยวขา
เกี่ยวขา
ก็เลย
เออ
ฮ้องสุดเสียงตื่น
คือยังเพราะว่าย้านจนสั่นก็ได้ฮ้อง
จนตื่นถึงนั่นปะครับ
อา
โอ้ไม่เก๋ตีเลยฮะ
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะ
เว้าได้อย่างเดียวแต่ว่า
เที่ยว
ตีบ่เป็น
เที่ยวก้อนมันออกสองเจ็ดเนาะ
อา
แต่ว่าก็ลักษณะเดียวกันมันเข้าอยู่ไม่เก๋อายุเท่าไหร่
สี่สอง
สี่สอง
ก็ออกลาวล่ะ
ที่เฮาบ่มันมันออกลาวไปแล้วมันมาฝันใหม่อีกเด้เนี่ย
ก็ฝันใหม่
หรือเพิ่นสิย้ำบ้านเลขที่สี่สองนี่
อ่าบ้านเลขที่เก่าอะ
อืมอายุไม่เก๋ก็สี่สอง
อ่า
เอาผมสิเขียนว่าสิเขียนอายุไม่เก๋เนาะสี่สองปีเนาะ
อ่าลาวออกตัวเก่าอะ
บ่แล้วอาจจะออกไทยแล้วบัดนี้สี่สองอาจจะเป็นไปได้เพราะว่า เพราะว่ามันเกี่ยวกับไม่เก๋อีกคือเอาแม่งู
อ่า
งูขึ้นเกี่ยวขาไม่เก๋ไหม
เพราะว่าเกก็มักลาวคือกัน
อืมหรือล่าจะเป็นตัวเก่าก็เป็นไปได้อาจจะคือกัน
อ่า
หรือจะเป็นไทยอีหลีก็บ่แน่นะครับ
บ่รู้
เฮ้ยตีตัวได้แล้วไม่เก๋ตีหนึ่ง
บ่บ่รู้
บ่ฮู้เลยแม่นบ่
ตีแต่งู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 เขาไปเม็ดบ่เคยตีหวย
ตีบ่เป็นบ่ อืมตีไว้บ่เป็น
ทำนายเบิ่งแต่ทำนายฝันอย่างเดียว
เพราะง่ายว่าอายุไม่เก๋เขาเรียกบ้านตรงกัน
อ่า
สี่สอง
อ่า
งูหมอรวยกับว่าเจ็ดสองคือเขาอาจจะเอาเลขเก้าก็ได้เพราะว่างูตัวนี้เที่ยวก้อนไรไม่เก๋มันออกเจ็ดสองไงออกสองเจ็ดเนาะ
อ่า อ่า อ่า
สองสองเจ็ดน้ำดอกไง หมอรวยก็ตีสองเจ็ด เอาไว้หาพี่น้องมักบ่มักก็แล้วไปแต่ว่าเริ่มมาตีแบบนึงว่า
อ่า
งูตีเจ็ดไม่เก๋เป็นสี่
อ่า
ตีเจ็ดสี่นำ เพราะเที่ยวนี้มันมันเกี่ยวไม่เก๋เลยเด้
อ่าเกี่ยว
แม่นบ่ เลยตีเจ็ดสี่นำนะครับ ให้กันอีกนึงก็คือ ทะเบียนรถจำได้บ่คันใดพาไป
ย่างไป
ย่างไปบ่ได้ขี่รถไปเนาะ
บ่
ไปกับหมู่คือเก่า
อ่า
หมู่อายุเท่าใดเท่ากันละมั้งเนาะ
ต่อกัน
สี่สองเนาะแต่ว่าบ่ได้ไล่ไม่เก๋บ่ได้ไล่หมู่เนาะอะไรแต่ไม่เก๋เนาะ
อ่า หมู่เดียวกันจ้ะ
โอ้แสดงว่าในตรงเน้นสี่สองเลยเนี่ย รัฐบาลไทยระวังเด้อนะครับสี่สอง กับเจ็ดสี่นี่แหละ หรือสองเจ็ดอาจจะออกเล่ามาแรกอะไรด้วยกัน
อ่า
เพราะมันเป็นลักษณะเก่าไหม
อ่า
แต่ว่าผมว่าใช่เนี่ยผมอยู่ซื้ออยู่สี่สองไว้ นี่สี่สองสี่เจ็ดเนี่ย เพราะว่าแปลกอยู่ ตามนี้เนาะ
บ่ทำนายฝันน่ะ
ทำไมฝันมาได้มาแล้ว
บ่ได้เอามา
มันคล้ายๆเข้าไหมมันก็จะว่าตัวนี้แต่ไม่เกี้
อ่า
เนาะมันคล้ายๆก็ฝันแรกไหม ฝันที่ว่าไม่เกี้ฝันว่างูอะไรตอนนั้น
อ่า
ฟังงวดว่าน่ะ มันก็ออกสองสองเจ็ดเนาะ
อ่า
วันนี้เป็นงูตัวเก่ามาอะไรแต่ว่า แต่ว่าออกไปข้างหลังมันเนี่ย
จ้ะ
อายุไม่เกี้สี่สองมาตรงกับเลขที่ไม่เกี้ฝันเอา ไมมอนไปเลี้ยงไหม
อ่า
นะครับบ้านเลขที่หลังเก่านั่นคือบ้านเลขที่
หนึ่งสองสี่
หนึ่ง หนึ่งสองสี่ป่ะอืม
อ่า
ก็เป็นไปได้อาจจะเป็นหนึ่งสองสี่ตามตัวตรงก็ได้หรือจะเป็นสี่สองสองสี่ก็ได้เนาะ
อ่า
ครับบอกเด้อพี่น้องนะครับส่วน ตีอย่างหนึ่งคืองูเกี่ยวขาไม่เกี่ยวก็เลยตี เจ็ดสี่ กับสองเจ็ดเลขเก้า อาจจะออกเทิงไทยหรือ ลาวก็ได้ในมื้อแรกนี่เนาะ ก็ตามนี้เด้อ
เอามื้อนี้มีเหล้า
ก็ว่ามีแล้วมื้อนี้
มีเหล้า
นี่เด้อนี่เอานะครับก็ลองเบิ่งเด้อนะครับให้โชคให้มันนะไม่เกี่ยวเนาะ
จ้ะ
อ่านะพี่น้องผู้ใด
สาธุ
ฟังบ่เข้าใจก็เดี๋ยวมาเลยสรุป ตอนสิลง ตอนที่สุดท้ายให้ฟังอีกทีนึงนะครับ
จ้ะ
ก็มีไทยปนลาวเนี่ยก็ขอโทษขออภัยเด้อนะครับมาเลยก็ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปประเทศ ทาง
<laughs>
ภาคกลางโดนแล้วก็เรียกติดลาวแล้ว
เมื่อกี้ก็บอกว่าผู้เรื่อง
เออ อยากอยากลงแล้วสมมุติเนี่ยอยากเว้าไทยตกลาวหรอแม่เดี๋ยวนี้
อ่า
สมัยก่อนไปดูๆกับใครอยู่
อืม
สมมุติเนี่ยมันซึมซับเข้ามาหลายแล้ว มัน <laughs> ออกตกลาวหลายแล้ว <laughs> นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นว่าเก็บเว้าบ่รู้เรื่อง
มันก็คือคนแต่ละคนมันคือกันแม่เก๋ต้องเข้าใจเด้อ คือแม่เก๋ตื่นเต้นนำใดแม่เก๋เป็นอาการนี้
อ่า
มันเป็นบุคลิกประจำตัวเฮาแก้ไขไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซีต้องเข้าใจเนาะแต่ว่าเฮาก็พยายามจับใจความได้จักหน่อยแล้วก็ตัวเลขก็ชัดเจนอยู่
อ่า อืม
เพราะว่าเช่นโลเลขแม่เก๋มันเข้าดีอยู่นะ
จ้ะ
บ่เข้าไทยก็เข้าขึ้นบ้านเนาะ
เออ
มื้อนี้ก็สิพยายามลงให้มันตรงมื้อเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี โชว์หมานำตัวเนาะ
จ้ะ
สำหรับความฝันเมื่อกี้อืม เอาเดี๋ยวมาเลยขอสรุปนะครับถ่ายความฝันเนาะ อ่าคือเมื่อกี้ฝันว่าไปกับหมู่ผู้เก่า
จ้ะ
งวดก้อนน่ะในงวดงวดวันเนี่ยเมื่อกี้ฝันว่าไปกับหมูไปข้างหน้า
อ่า จ้า จ้า
งูตัวนี้ไล่
จ้า
มันออกสองเจ็ด
จ้า
งวดนี้ฝันไม่แล้วล่าสุดเนี่ย
จ้า
ฝันว่าไปบังเก้าแต่ว่าไปข้างหลัง
อ่าไปข้างหลังไปข้างหลังไอ้โคก
เออ
อืมไอ้เที่ยวก้อนเข้าข้างหน้า
มานี่งูตัวตัวเก่าตัวใหม่
ก็โตเก่าแล้วจ้ะ
คนรู้สึกว่าตัวเก่า
อ่า
แต่ว่าสีชัดเจนเหมือนกันเนี่ย
อ่า
ทองงูเป็นสีทอง
อ่า
ข้างหลังเป็นเจ็ดสีปีพญานาค
เนี่ยใช่อ่า
สีเขียวไหมครับ
อืม
เนาะแล้วบานนี้มันก็ไล่ไม่เจ๊
อ่า
ไม่เจ๊
ไปใช้กับไล่ลาดหน้าลาดหลังจะหันจะหันหลังมันก็ไปอยู่ข้างหลังหันหน้ามันก็ไปข้างหน้าพอแลมันก็แล่นำสิแม่จ้ะ
จนล่ม จนล่มจนงูเกี่ยวขาเลย
อ่าล้มแล้วก็งูเกี่ยวขาแล้วก็กรีดเพราะว่าย้านแล้วก็ตื่น
อืมอืม เกี่ยวอืมนะครับเขาเลยว่าตีเจ็ดสี่นำเพราะว่างูเป็นเจ็ดไม่เกเป็นสี่เนาะ
อ่า
อายุไม่เกสี่สอง
อ่า
นะครับ แล้วก็มีตรงกับเลขบ้านตรงกันอีกเลขบ้านเลยขออนุญาตเขียนเลขบ้านจะหน่อยเด้อนะครับเลขบ้านเลขบ้านเนาะถือว่าอันนี้เก๋ฝันเกี่ยวคลิปแรกเนาะ
จ้ะ
หนึ่งสองสี่เนาะ
อ่า
มันก็มาตรงกันอีกไหม
อ่า
ในบ้านในฝันแรกเด้อนะครับ อืมก็เรียกว่าบ่แน่นะครับอาจจะออกรัฐบาลไทยก็ได้หรือจะออกเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ
เกมมักลาว
เขมักเล่าเนาะว่าเนี่ยอากาศจะออกในต้นชุดนี้อาจจะออกเล่ามาแรกก็ได้นะครับเนาะให้โชคให้มันน้ำไม่เกียรเด้อนะครับสรุปให้เราฟังเนาะเนาะก็ประมาณนั้นนะครับ ผมให้บ่เข้าใจก็ขอโทษขออภัยอีหลีนะครับผมเลยก็บ่เก่งเรื่องสื่อสารมาใดนะครับแนวเรียนมสามนึงนะครับก็เป็นคนที่บอกว่าเก่งแต่ใดเป็นคนบอกเรื่องมาแต่น้อยนะครับง่ายมากก็ยังติดคือเอาอยู่เอานะครับขอโทษขออภัยนะครับตัวเลขก็ชัดเจนเลยเนาะอายุไม่เกียรสี่สองปีเด้อนะครับแต่ว่างวดก้อนมันฝันแบบนี้มันออกสองเจ็ดนะครับแต่ว่างวดนี้งูเกี่ยวขา
อ่า
ก็เลยตีเจ็ดสี่น้ำนะครับก็โชคให้มันน้ำไม่เกียรในงวดนี้เด้อนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าฝันแรกเพิ่นเกี่ยวกับบ้านเนาะบ้านเก่าเพิ่นในบ้านเลขที่หนึ่งสองสี่นะครับตรงกับอายุไม่เก๋เลยเด้อนะครับ
อ่า อ่าอายุ
อืมตรงกัน
คนที่ฝันถึงกับแปดสี่
อืมฝันตรงกับแปดสี่เนาะ
อ่า
เอาตามนั้นพี่น้องโชคให้มัน
จ้ะ
จำว่าได้กับย้อนเบิ่งคลิปแรกนะครับให้ฟังบ่รู้เรื่องก็เบิ่งตัวเลขไปก่อน
จ้ะ
<laughs> เอาขอบคุณแม่เก๋หลายครับที่แบ่งปันนะครับพี่น้องที่ก็อย่าอันนั่นหลายเด้อนะครับเฮาก็สงสารผู้เพิ่นให้ความฝันเนาะเพิ่นก็
เว้าเว้าบ่รู้เรื่องก็ทนฟังแหน่นะจ้ะ
ทนฟังเอาเนาะ <laughs> หาขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
จ้ะ